สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนพามาดู4ประตูรุ่นนี้เลยนะคะสีขาวนะคะราคา 902,000 บาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะแอนแต่งอะไรบ้างค่ะมาดูกันเลยค่ะ กันชนหน้านะคะเป็นของ Hamer นะคะดูสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก built-in ที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะเป็นกัน กระแทกนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาที่กระจังหน้านะคะกระจังหน้าเป็น FORD นะคะเป็นสีดำแดงแบบนี้ตัดกันเลยนะคะแล้วก็มีไฟ3จุดให้ด้วยนะคะเป็นสีขาวค่ะแล้วก็ไฟหน้านะคะเป็นไฟมาสแต้งนะคะอันนี้ใส่เพิ่มให้นะคะวิ่ง3 step นะคะพร้อมไฟ daylight ในตาไฟเป็นสี blue eye ค่ะ ฝากระโปรงนะคะเป็นแบบทรงฟิตค่ะเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็มีรูปตัวหมานะคะ มาที่ด้านข้างเลยค่ะด้านข้างนะคะซุ้มล้อเป็นแบบ6นิ้วนะคะเป็นแบบหมุดนะคะแบบนี้เลยซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะแม็กขอบ18นั่นเองนะคะลายยอดฮิตนะคะลายนางฟ้าหรือลายดอกไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะ ติดสติกเกอร์แบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะจะติดสติกเกอร์ให้นะคะแล้วก็ใส่กันสาดราวหลังคาให้ราวหลังคาเป็นสีดำด้านนะคะมาที่ roll bar ด้านหลังค่ะ roll bar หลังนะคะเป็นแบบขายาวนะคะของ TTY Off-Road นั่นเองนะคะแล้วก็มีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายค่ะเป็นแบบรมดำนะคะแล้วก็มีไฟวิ่งเป็น step นะคะเป็นปีกผีเสื้อนั่นเองแล้วก็พร้อมไฟ daylight นะคะแอนใส่ครอบฝาท้ายให้แล้วก็มีดาบท้ายให้ด้วยนะคะส่วนกันชนท้ายนะคะเป็นของ Outlander นะคะมี หัวเมก้านะคะสองข้างนะคะแล้วก็มีตัวลากจูงให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในรุ่นนี้กันนะคะรุ่น XLT ค่ะ รุ่นนี้รุ่น XLT นะคะราคา 902,000 บาทนะคะที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเบาะหนังเป็นเบาะหนังนะคะเดินได้ด้วยสีเทานะคะ แล้วก็มาจากโรงงานนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะสามารถใช้งาน Cruise Control แล้วก็สามารถวางสายรับสายสั่งงานด้วยเสียงด้วยเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะหน้าจอเป็นหน้าจอ8นิ้วค่ะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะเกียร์เป็นเกียร์6 speed นะคะ160แรงม้า385แรงบิดนะคะมีระบบปลอมป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็มีเบอร์มีโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะโทรหาแอนค่ะ 0989825166 ค่ะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะแล้วก็ทางแอนขับรถไปส่งลูกค้าด้วยนะคะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แอนด้วยนะคะคลิปนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ